เป็นคนรู้สึกว่าเคยคิดว่า Chat จี พี ที จะทำหน้าที่ได้เร็วกว่าเออ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าบางครั้ง Chat จี พี ที ไม่ฉลาด ตอบคำถามผิด เคยขอเบอร์ให้หาเบอร์โรงพยาบาลนี้สิ เอาอีกเบอร์หนึ่งมาให้ ก็เลยบอกว่าเธอ เธอผิดพลาดแล้วนะ แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนในโซเชียลนี่แหละที่ตอบได้เร็วที่สุด แล้วก็หลากหลาย ฉะนั้นบ้านน้ำไม่ไหลไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างจะถามโพสต์เพื่อนๆในโซเชียล ได้ผล แล้วก็แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย ซื้อ iPhone สิบเจ็ด มาแล้วหาปุ่มบันทึกหน้าจอไม่เจอ ก็มีคนมาตอบแล้วตอบเคลียร์มาก ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ หรือเราควรจะหยุดทำเรื่องพวกนี้คนจะรำคาญเราไหม แต่ปรากฏว่า คอมเมนต์บางคนที่บอกว่าพี่ขอบคุณมากที่โพสต์ เพราะกำลังหาคำตอบกับสิ่งเหล่านี้
เหมือนกัน
เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นตลาดความรู้
เออ
ต้นหอมมันมีค่าและมีคุณประโยชน์กับประเทศแล้ว
เออ
ถ้าถามเรารู้สึกว่าเราทำประโยชน์อะไรกับประเทศบ้าง เนี่ยแหละ สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วเราค้นพบแล้วค่ะ
แต่ถ้าบอกอีกมุมหนึ่งคือเรื่องมันเกิดกับต้นหอมอย่างเดียวเหมือนกันนะ ใช่ไหมมันแบบ
หรือเขาไม่ถามกัน
มันเกิดจากกับเราอ่ะ
หรือเขาไม่ถามกัน ก็เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราลองถามโซเชียลสิเขาตอบเร็วมากเลยนะอืม
อืม อย่างงูล่ะคะ งูเข้าบ้านทำ
งูเข้าบ้านตัวเบ้อเร่อทำยังไง
เออ
มันต้องทำยังไงวะ เพราะว่าเคยแจ้งเขาไปแล้ว
อือฮึ
เมื่อไม่เห็นตัวงูเราจะโดนด่าด้วยนะ เขาจะด่านะ
อ่า
เขาด่านะ ถ้าเขามาแล้วเห็นตัวงู เรียกกูมาจับอะไร อ่า แล้วใครมันจะจับตัวงูได้วะ เราก็โพสต์ถามโซเชียล โซเชียลก็จะบอกเบอร์ลุงคนนี้เลย
อ่า
ลุงคนนี้เขาจะบอกวิธีการดักงู
เออ
ก็คือวันนี้ไม่เจองูก็ต้องดักสิ มันก็เขาก็ขึ้นตาข่ายดักงูเลย ไม่เกินสามวัน
ได้ผลเลย
โอ้โห มาตามนัดเลยจ้า เออ มาเบลอเบล่าเลย เราก็ happy แล้ว
งูเหรองูมา
อยากให้อย่างอื่นมา
<laughs>
งูมาสิเบลอเบล่าหมายถึงงู เบลอเบล่าใช้กับลุงไม่ได้